ลูกเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
อ้าว
ทางกฎหมายฝรั่งเศสไม่ยอมรับ วางแผนใหม่ว่าให้มันเป็นลูกบุญธรรมเราไม่ได้
มีทรัพย์สินมีบ้านหรือมีอะไรอยู่ที่ฝรั่งเศสไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหมโอเค
มีแต่บ้านพี่
โอเค
บ้านพี่เขา
พี่อ้อยเนี่ยจะจะรับเลี้ยงดู
ไปจริงใช่ไหมครับเลี้ยงดูจริง
ใช่
ใช่
ที่
ซื้ออพาร์ตเมนต์ไว้
ซื้อ
อ่าซื้อ
รองรับแล้ว
อพาร์ตเมนต์ไว้รอแล้ว
อพาร์ตเมนต์ก็คือพี่อ้อยซื้อไว้ให้
ใช่ พอเอิญว่ามันมีเรื่องที่ว่าลูกเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
อ้าว
ทางกฎหมายฝรั่งเศสไม่ยอมรับ ก็เลยไม่ได้ไปแล้ววางแผนใหม่ว่าให้มันเป็นลูกบุญธรรมเราไม่ได้ ลูกชายคนเล็กไม่ยอม
เอาเป็นลูกบุญธรรมเลยครับ
ลูกบุญธรรมพี่อ้อย
โอ้โหมันไม่
ขนาดนั้นเลยเหมือน
ถูกแล้วพี่ถูกแล้วพี่
คือมันผูกลึกจน
ลูกชายคนเล็ก ลูกชายคนเล็กที่อยู่เยอรมันไม่ยอม
ลูกบุญธรรมนี่ลูกบุญธรรมนี่เขาได้มรดกด้วยนะ
อ๋อ จะมาแบ่งทุกอย่างเลยเลย
ใช่
แล้วเกือบจะรับเขาเป็น
เกือบ
เกือบเขาใจดีเกือบแต่ลูก
เหรอโอ้โห
แล้วก็มีนี่อีกจะให้เป็นประธานมูลนิธิ
อืม
ให้
เปิดมูลนิธิ
เปิดมูลนิธิ
ที่เขาใหญ่ แต่ให้เขาเป็นคนเอาเงินโอนเข้าบัญชีตั้ม
ให้
อืม
แล้วพี่อ้อยก็จะไม่มีสิทธิ์อะไรนอกจากโอนตังอย่างเดียว
อืม